เจ๊ <laughs> ใกล้ไปเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำโป่มนะคะ ช่องที่จะพาคุณกินคุณเที่ยวนะคะ ในจุดในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันประทับใจอ่ะเฮ้ยหรือมันเจ๋งนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ 28 เดือนตุลาคม 2563 นะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงบุญกฐินของหมู่บ้านเราเด้อนะคะ ขออนุญาตประกาศเรียนเชิญนะคะ เลยแล้วกันนะคะ วันที่ 30 นะคะ เดือนนี้นะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็เรียนเชิญเด้อก็ทุกคนมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ บุญกฐินนะคะ บุญมหากฐินเราที่หมู่บ้านโนนฟักทองนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ทราบสถานที่ก็สามารถmessage เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเนยจะบอกอีกทีนึงนะคะว่ามายังไงเนาะ เบื้องต้นนะคะ ตอนนี้เนี่ย เรามีจุดเช็คอินใหม่ค่ะทุกคน จุดเช็คอินของหมู่บ้านเรานะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ วันที่เนยถ่ายตอนนี้เนี่ยเป็นวันที่ 28 ถูกต้องไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเสร็จมาหลายวันแล้วค่ะ พอดีว่ามันมีฝนด้วยอะไรด้วยเนยก็เลยเพิ่งได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ก็ มันเป็นความน่ารักจริงๆ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยรู้สึกว่าเขาเรียกอะไรอะพลังความสามัคคีของชุมชนเนี่ย มีอย่างสม่ำเสมอมานะคะ แสดงให้เห็นอยู่อย่างตลอด และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงสามัคคีของคนในหมู่บ้านน่ารักมากนะคะ นอกจากเนยนะคะที่มีโอกาสได้ออกแบบจุด เช็คอินจุดใหม่ตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ยังได้เห็นความน่ารักของชาวบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเอาต้นไม้นะคะ มาบริจาค หรือมีเอาไม้ของตัวเองมาบริจาคนะคะ เพื่อทำเป็นสถานที่เช็คอินของหมู่บ้านจุดใหม่ตรงนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือ เดี๋ยวเนยจะถ่ายแผนไปรอบๆ ให้ทุกคนได้ทราบแล้วก็อธิบาย นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยจ้า เราเริ่มตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเขาเรียกว่าป้าย Welcome นะคะ Welcome to โนนฟักทอง City นะคะ เป็นหมู่บ้านของเราเองหมู่บ้านบ้านเกิดของเนยเอง ฮัลโหล พี่รีบมากเลยนะคะพี่ <laughs> แอบแซวอ่ะ อันนี้เป็นป้ายทางเข้านะคะ ก็จะมีป้ายเล็กๆตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรากไม้ต้นไม้นี่ชาวบ้านบริจาคหมดเลยนะทุกคนน่ารักมากจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะคะ ก็ใคร ผ่านไปผ่านมาแขกที่ผ่านไปผ่านมาหรือคนในหมู่บ้านก็จะมาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้กันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ น้อยมากนะคะที่เราจะซื้อนะคะ อย่างที่เนยบอกว่ามีชาวบ้านนะคะ มาบริจาคนะคะ แม้กระทั่งก้อนหินตรงนี้นะคะ ก็เกิดจากธรรมชาตินะคะ เอามาจาก นี่แหละแหล่งธรรมชาติด้านหลังเรานี่แหละค่ะภูเขานะคะภูสำเภาของเขานั่นเองนะคะเราก็เดินขึ้นมาเนาะ ระหว่างทางเจออะไรเอ่ย ดอกไม้นะคะ ดอกไม้แอบปลอมนิดนึงนะคะแอบปลอมนิดนึง นี่เลย เวลาใครจะถ่ายรูปนะคะ ยืนตรงนี้ก็ได้เด้อหรือว่าถอยไปถนนนิดนึงก็ได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะรถเยอะพอสมควรนะช่วงนี้นะคะ นะนี่ก็จะเป็นนะคะป้ายนะคะฮักนะโนนบักอึนะคะ มี จุดที่นั่งประมาณ 9 นะคะ 9 ตัวนะคะ แล้วก็ ถาดข้าวที่ทุกคนเห็นนี่ พวกเราไปขอทางหลวงพ่อมานะคะ เป็นถาด ข้าวเก่านี่แหละนะคะ ก็ใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ ตัดภาพมาที่ตรงนี้เจออะไรเอ่ย นี่คือ signature ค่ะทุกคน signature ไม่ใช่กระเป๋าเนยนะ นี่ค่ะ signature เรานะคะ เป็น ฟักทองนะคะ บักอึนี่แหละนะคะ บักอึหน่วยบักใหญ่หนึ่งนะคะ บักอึนะคะ อันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ลงสีนะคะเดี๋ยวต้องมาลงสีหน่อยมี ถลอกเนื่องจากกาลเวลานะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรบ้านโน้นบักอึเนาะบักอึนะคะ ภาษาอีสานนะคะ ภาษาไทยก็แปลว่า ฟักทองนี่แหละค่ะ ทุกคนนะคะ ลูกเบอเริ่มเลยนะคะ มีน้องหมาด้วยมาเข้ากล้อง <laughs> นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ดอกไม้อะไรต่างๆนะคะ หลักๆก็จะเป็นชาวบ้านนะคะ ที่มาบริจาคนะคะ ความน่ารักนี้นะคะ มีให้เห็นเสมอมาอย่างที่เนยบอกเนาะ นะคะ นี่ขอนไม้ เอาไว้นั่งนะคะ นั่งได้นะคะ เด็กๆยืนนิดนึงก็ได้นะคะ ก็จะเป็นฉากตรงนี้พอดี เดี๋ยวท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวเนยจะให้ดูเพราะว่ามันจะมี พี่ๆหรือชาวบ้านที่เขามาถ่ายรูปในเก็บภาพไว้บางส่วนนะคะ พอตอนเย็นเนี่ยมันจะสวยมากเลยทุกคน แต่เวลาที่เนยถ่ายตอนนี้นะมันเป็นตอนเช้าใช่ไหม นั่นหมายความว่าแสงแดดอ่ะมันกำลังมาใช่ป่ะ มันก็เลยมองไม่เห็นนะคะ พอตอนเย็นปุ๊บอ่ะ พอเราถ่ายมามันจะรับกับตัวนี้พอดีเลยค่ะ ภูเขาที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะคือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นฉากแบบธรรมชาติสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็มีน้องหมา ฮัลโหล จ๊เอ๋ ไปแล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคนความน่ารักนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาถ่ายรูปก็ เรียนเชิญนะคะ มาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ หรือก็ รวมถึงบุญกฐินเราวันที่ 30 นี้ด้วยนะคะ ก็เรียนเชิญทุกคนนะ มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย แผนกล้องให้ดูนะคะ อันนี้เป็นทางขึ้นนะคะ ขึ้นปุ๊บ ก็จะเห็นมุมนี้ เวลามาถ่ายรูปอันนี้เนยแนะนำเลยนะ ถ่ายจากมุมนี้ก็ได้ ก็จะเห็นเขาเรียกอะไร บักอึนะคะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งนะคะ อันนี้มุมที่สองนะคะ ทุกคนถ้าเกิดมาถ่ายตอนเย็นมันจะสวยมากนะคะ มันจะรับกับภูเขาพอดี มายืนตรงนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มาถ่ายนะคะ แล้วก็คน ข้างในก็ไปยืนตรงกลางหรืออะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะเห็นฉากนี้สวยมากๆเลยนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ มุมหนึ่งก็คือมุม welcome เรานะคะ ถ้ามายืนตรง นี้นะคะ ก็จะเห็นทั้ง welcome แล้วก็ฮักนะโนนบักอึและ double ไปอีกค่ะ ก็คือเห็นภูเขาของเรานั่นเองนะคะ ก็อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครที่อยากมาถ่ายรูปนะคะ ตอนเย็นนะเนยแนะนำเลยตอนเช้าเนี่ยไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมันแสงมันย้อนแสงนะคะ เพราะฉะนั้น ฉากตอนเย็นเนี่ยถือว่าสวยมากถือว่าได้รับสปอตไลท์จากธรรมชาติเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะมาถ่ายเนยแนะนำให้เป็นตอนเย็นนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ความน่ารักของหมู่บ้านตัวเองนี่แหละค่ะรู้สึกภูมิใจมากนะคะ ในส่วนของเนยนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทางผู้นำนะคะที่เขาเรียกว่า ให้เกียรตินะคะเนยนะคะ ได้ออกแบบ ฉากที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ในการถ่ายรูปนะคะของแขกไปไทยมาเนาะหรือว่าของหมู่บ้านนะคะ ก็ ขอบคุณแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาถ่ายรูปนะคะเฮ็ดแล้วก็มาถ่ายรูปให้อีหลาแล้วก็คนในหมู่บ้านในเด้อนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่หมู่บ้านโนนฟักทองนะคะ ส่วน เขื่อนโป่งขามนะคะ EP ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทุกคนถามเนี่ยว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ อัปเดตตอนนี้ก็คือ น้ำเนี่ยขึ้นสูงแล้วนะ ถ้าวันไหนเนยมีโอกาสได้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปถ่ายวิดีโอเก็บมาให้นะคะ ส่วนตอนนี้ในเรื่องของการทำล่องแพหรือแม้กระทั่งถนนจาก ถนนหลักไปสู่เขื่อนโป่งขามเนี่ยยังไม่ได้มีการทำเพราะว่าจะด้วยงานกฐินหรือว่าด้วย งบประมาณอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ ไม่เป็นไร มันเกิดขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเนยมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ถึง การพัฒนาของในหมู่บ้านเรานะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาแชร์เรื่องราวประทับใจประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังแล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย